ฮะ สองร้อยแล้วเนาะ ฮะ เมารถยัง เมารถอยู่เสือ มา โอ้ น้อง คลิปนี้ก็จะพา มาบอกราคาไปน้อง ตัดไปเข้าไปน้องตัดไปเข้า ค่าแรงคิดยังเดินนะพี่น้อง แล้วก็ว่านปุ๋ยพี่น้อง ว่านปุ๋ย ว่านปุ๋ยสอบคิดจังเด้อพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮา คลิปนี้ก็ได้มารับจ้าง ตัดเข้าพี่น้อง อืมทีมงานพี่น้อง อืม อืม ก็สิมาบอกราคาค่าแรงพี่น้อง ค่าแรงตัดเข้า แล้วก็ค่าแรงว่านปุ๋ยพี่น้อง ว่า คิดจังเด้อแล้วก็ ค่าใช้จ่ายมีอย่างแน่นะพี่น้อง คิดอยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขาตัดไร่ละสองร้อยพี่น้อง ตัดไร่ละสองร้อย ไร่ละสองร้อยบาท เครื่องเฮาพี่น้อง น้ำมันน้ำมันเจ้าของนาพี่น้อง น้ำมันเจ้าของนาพี่น้อง นี่แหละ น้ำมันเจ้าของนาพี่น้อง เฮาอันนี้ก็เฮาเยอะเติบอยู่พี่น้อง สี่ไร่นี่นะพี่น้อง บ่ได้ถามเจ้าของนาเพิ่น ก็หาเพิ่น หยังหาเพิ่นว่านปุ๋ยก่อนพี่น้อง ถ้าเป็นปุ๋ยก็สอบละร้อยพี่น้องราคาว่านปุ๋ยพี่น้องสอบละร้อยบาท ค่าแรงว่านปุ๋ยก็ได้ ว่านปุ๋ย ค่าลอกค่าแรงก็นี่แหละพี่น้อง ถ้าตัดก็คิดไร่ละสองร้อยพี่น้องน้ำมัน เครื่องเฮาพี่น้องเป็นเครื่องเฮาแล้วก็เพิ่นสิซื้อน้ำมันให้ใส่ให้พี่น้อง มันใส่ให้ นี่แหละ รับงานพี่น้องมัน รับงาน คลิปนี้ก็มาบอกราคาพี่น้องตัด เข้าค่าแรงอยู่บ้านเอา ไร่ละสองร้อยพี่น้อง ไร่ละสองร้อย น้ำมันเพิ่นเติมให้พี่น้อง มีแต่เครื่องไปแล้วก็ เพิ่นก็เลี้ยงตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงกับข้าวตอนเที่ยง ตอนแรงตกแรงมาเพิ่นก็ อยากเป็กเพิ่นก็ให้เป็กพี่น้องเอ้ย ตกแรงมา อันนี้ก็อยู่นาพี่น้อง อยู่ตรงไหนตรงนาฝั่งนี้ก็เป็นถนนใหญ่พี่น้องเนี่ยเสียง จะเป็นถนนดำ ถนนดำเส้นเอกเส้นอันไปอันมุกดาหารอำนาจเส้น พี่น้อง เอ๊ะ หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้องมีบ่หน่อไม้ หาเบิ่งหน่อไม้นะพี่น้อง ก็ทันได้ตัดดอกพี่น้องโอ้มีอยู่พี่น้อง หาหน่อไม้นำ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง เนียงหนึ่งวะ เนียงหนึ่ง เนียงหนึ่งเพิ่นก็ใส่ เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นก็ว่านปุ๋ยให้อยู่พี่น้อง ถ้าเป็นค่าแรงว่านปุ๋ยก็สอบละร้อยพี่น้องเลย เมื่อวานเนี่ยก็ ถึงตัดถึงว่านถ้าเพิ่นพี่น้อง ถึงตัดถึงว่าน ถึงตัดถึงว่าน บรรยากาศบ้านนอกเรา คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆพี่น้องมาบอก ค่าแรงพี่น้อง ค่าแรงตัดเข้า ไร่ละสองร้อย เครื่องเฮาน้ำมันเพิ่นพี่น้อง เฮาเอาแต่เครื่องมานะมาตัด พี่น้อง เฮาก็ทีมงานเฮาก็มีสี่ห้าคนพี่น้อง ตัดแล้วเราถงหนึ่งนะพี่น้องนะ ถงที่สองนะพี่น้องนะ ถงที่สองนะสิตัดนี่พี่น้อง ต้นที่สอง ก็ให้พี่น้องสมมันแล้วก็ก็ ก็ บ่ดนดอกพี่น้อง ว่าหันน่ะใส่เจ็ดไร่ ตัดใบตัดสามโมงหัน แล้วแล้วเที่ยงครึ่งพี่น้องบ่ายโมงครึ่งพี่น้อง ใส่สามโมงจนฮอดบ่ายโมงครึ่งเจ็ดไร่พี่น้อง เจ็ดไร่ ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ก็ ก็สิลงมือตัดเข้าก่อนพี่น้องบัด คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ